รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคนไกลโรคหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพพร้อมสอดแทรกเคล็ดลับการดูแลสุขภาพให้ห่างไกลจากโรคทางช่อง สอง เอ็น บี ที ทู เอช ดี ค่ะช่วงรอบรู้สู้โรค แปด เทคนิคชะลอวัยห่างไกลโรค ช่วงสุขภาพดีสร้างได้สัญญาณเตือนโรคหัวใจคุณหมอพรเทพมีวิธีการสังเกตและก็สาเหตุของโรคหัวใจที่ต้องเข้าใจและก็เฝ้าระวังห้ามพลาดนะคะช่วงคุยกับหมอไอเรื้อรังสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างสิ่งที่เราเคยเข้าใจถูกต้องหรือเปล่าติดตามทั้งหมดนี้ได้ในรายการคนไกลโรควันนี้ค่ะ
ความซื่อสัตย์ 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 ความซื่อสัตย์
ประเทศไทยซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
สนับสนุนโดยมิตรไมตรีคลินิกเวชกรรมดูแลด้วยใจห่วงใยอย่างมิตรไมตรี
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกโดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอยอร่อย
ยาชงสมุนไพรตราแคทเธอรีน ดื่มง่าย ถ่ายคล่อง สบายท้อง หาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆเพื่อคุณผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะเหตุผลของคนทำอาหาร เพราะสุขในทุกคำสุขที่ได้แบ่งปัน
อร่อยไปด้วยกัน
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ช่วงรอบรู้สู้โรค
รอบรู้สู้โรควันนี้นะฮะ จะมาพูดถึง แปด เทคนิคชะลอวัยห่างไกลโรค ข้อที่หนึ่งเลยคือ การที่จะชะลอวัยได้ก็คือ เราจะต้องคิดบวกเช่นวันนี้รถติด เราก็คิดว่าเป็นโอกาสที่เราจะได้แวะซื้อของจอดเลย ห้างสรรพสินค้าซื้อของกินของใช้หรือไปเดินออกกำลังกายในห้างเลยถ้าคนคิดบวกเนี่ยมันจะไม่ทุกข์หรอกครับ มีอะไรเกิดขึ้นมันก็ดีไปหมดอ่ะมันมีด้านดีให้เราคิดเสมอข้อที่สองจะอยากชะลอวัยต้องลดความอ้วนวิธีการที่ลดง่ายที่สุดเลยคือตื่นมาแต่เช้าเนี่ยดื่มน้ำแก้วหนึ่งน้ำมะนาวด้วยก็ได้เราไปเดินเลยเดินสักครึ่งชั่วโมงอ่ะทำอย่างนี้ทุกวันเนี่ยภายในหนึ่งเดือนเนี่ยรับรองลดได้สามกิโลเลยอันที่สามชะลอวัยด้วยการไม่กินของหวานไม่กินไขมันทรานนะ ในในนมข้นหวานเนี่ย เวลากินกาแฟเย็นเนี่ย ในนมข้นหวานนะมีไขมันทรานบานเลยนะ ลดซะสี่หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ใหญ่เช่นเนื้อหมูเนื้อแกะเนื้อแพะเนื้อกวาง พวกนี้สัตว์เลี้ยงลูกในนมเนี่ยพวกนี้กินไปแล้วจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยเสื่อมเร็วเป็นกรดไม่ชะลอวัยทำให้แก่เกินวัยแก่ก่อนวัยข้อห้าต้องกินผักผลไม้ที่ไม่หวานแต่เน้นไปเรื่องขมฝาดเปรี้ยวและอย่างน้อยเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยต้องได้ ผักผลไม้ครึ่งหนึ่งและในหนึ่งจานที่เป็นผักผลไม้เนี่ยต้องสามในสี่ต้องเป็นผักนะอย่าไปบอกว่าโอ้ยกินผลไม้แทนได้ผักสำคัญมากเพราะผักแต่ละสีมีค่ามากมายในการชะลอวัยนะข้อที่หกต้องกินพวกคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ขัดสี ข้าวกล้องขนมปังก็โฮลวีตไม่ต้องไปบดไปป่นมันมากมาย เพราะมันจะค่อยๆดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดหลังจากกินเข้าปากไป มันก็จะไม่ทำให้ร่างกายเป็นด่างก็จะชะลอวัยข้อเจ็ดออกกำลังกายสม่ำเสมอ ติดต่อกันวันละสามสิบนาทีไม่หยุด อย่างน้อยห้าวันต่อสัปดาห์อันนี้จะช่วยลด ความเสื่อม ของกล้ามเนื้อของหัวใจของเส้นเลือด ในร่างกายมากมายแล้วมันจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมาชะลอวัยอย่างแน่นอนเซลล์ก็จะ ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งข้อสุดท้ายข้อแปด การนอนพักผ่อนให้เพียงพอหลับให้สนิทหลับให้เป็นเวลาเนี่ย ถือว่าเป็นยา อายุวัฒนะที่สำคัญ สี่ทุ่มต้องนอนนะฮะฝึกซะถ้าท่านหลับ สี่ห้าชั่วโมงหลังจากสี่ทุ่มไปแล้วนะ สนิทเลยนะ ตื่นมาจะรู้สึกสดชื่น แปดเทคนิคชะลอวัยห่างไกลโรคคือหนึ่ง คิดบวกสองลดอ้วน สามไม่กินหวานไม่กินไขมันทรานสี่ ไม่กินเนื้อสัตว์ใหญ่ห้ากินผักผลไม้ ไม่หวาน วันละครึ่งหนึ่งของอาหาร หกกินแป้งไม่ขัดสีเจ็ดออกกำลังกายสม่ำเสมอสามสิบนาทีห้า ห้าวันต่อสัปดาห์ แปดพักผ่อนให้เพียงพอให้เต็มที่หลับสนิทก็ขอให้ทุกท่านมีวัยที่สมควรสามารถชะลอวัยห่างไกลโรคได้กันทุกท่านทุกคนสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยนมถั่วเหลือง บี เอส ซี ซอย อร่อย
ใหม่ โลชั่นมิสทีนไวท์สปาสูตรฟักข้าว
มิสทีนมาแล้วค่ะ
สนับสนุนโดย คิว พี สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด
นี่สินะ เหตุผลของคนทำอาหาร
Enjoy ที่ได้ชิมได้แชร์รสชาติใหม่ๆ Every bite tastes like we do.
เพราะ คิว พี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
คิว พี
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์
ช่วงสุขภาพดีสร้างได้ ช่วงสุขภาพดีสร้างได้วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของสัญญาณเตือนโรคหัวใจค่ะ คุณหมอพรเทพมีเคล็ดลับแล้วก็ข้อสังเกตว่าอาการจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ชนิดของโรคหัวใจมีอะไรบ้าง ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทยคุณหมออยู่กับมีแล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหหัวใจ
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องนี้นี่คือสำคัญมากๆนะคุณหมอ
ใช่ใช่
เมื่อกี้มีบอกว่ามีชนิดด้วยก็อยากถามคุณหมอว่าโรคหัวใจเนี่ยมีกี่ชนิดคะคุณหมอ
ครับ วงกว้างนะฮะแบ่งเป็นสามประเภทใหญ่ๆประเภทแรกคือ
ค่ะ อ๋อ
หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ
ก็คือผิดจังหวะ
ปกติหัวใจเต้นต้องสม่ำเสมอนะหัวใจคนเรานี้มันมหัศจรรย์
นะคะ อา
แค่กำปั้นเดียวเนี่ย
ค่ะ
ทำงานตลอดชีวิตไม่มีวันหยุดแม้สักวินาที
อืม ค่ะ
หยุดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้นนะ ฉะนั้นหัวใจก็เต้นอย่างเงี้ยจังหวะ ไม่มีผิดจังหวะเลย
อืม
ถ้ามันผิดจังหวะคือแทนที่เต้นสม่ำเสมอมันจะเต้นเร็ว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 แล้วก็เบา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 เร็ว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 เบาเบาเบาอันนี้แบบประเภทหนึ่ง
อืม ค่ะ
คือเกิดจากหัวใจห้องบนที่ผิดปกติคือการเต้นหัวใจมันมีจุดเดียวกับตัน ที่สั่งให้หัวใจเต้น
อืม
ต้องเต้นพร้อมกันทั้งสี่ห้องเนี่ยต้องสมานกัน
ค่ะ มันก็จะเป็นจังหวะจังหวะ
เป็นจังหวะ จังหวะถ้าตรงนี้มันเกิดมีกัปตันเพิ่มมาอีกหลายหลายที่ที่เนี่ย
อืม
มันก็จะตีกันต่างคนต่างแข่งกันสั่ง
ค่ะ
อันนี้ก็จะเต้นไม่เป็นจังหวะชนิดที่สองคือหัวใจมันโต
หัวใจโต
อ่าหัวใจมันใหญ่เกินไปบวมน้ำ หรือว่าหัวใจมันใกล้จะแย่แล้วคือปกติหัวใจมันก็เท่ากำปั้นบางทีมันใหญ่มาก
อืม ค่ะ
ใหญ่เกิดจากอะไรบ้างวิตามินเกลือแร่
อ๋อ
วิตามิน บีไม่ดีบางตัว
มีผล
หรือว่ามีอาการเขาเรียกน้ำคั่ง
ค่ะ
ในเลือดแล้วทำในร่างกายเราน้ำมันคั่งมาก
อืม
ขาบวม ก็บวมที่หัวใจด้วยหรือไม่ก็คือเกิดขึ้นจากการที่ หัวใจเนี่ยมันมีเกลือในร่างกายมาก
ค่ะ
หรือไม่กระปอดมันมีอาการไม่ดีน้ำมันท้นกลับมาที่หัวใจทำงานเยอะไป
อืม
ความดันสูงอันนี้เป็นพวกที่สองคือหัวใจโต
ค่ะ คุณหมอแค่ สอง ประเภทที่คุณหมอเล่ามานี่ก็ดูน่ากลัวแล้วนะคะ
อ่าใช่
<chuckles>
อีกประเภทหนึ่งคือเส้นเลือดหัวใจมันมีสามเส้น
ค่ะ
มันมาจากเส้นที่ใหญ่ที่สุดคือเส้นเขาเรียกเส้นนะซ้ายล่างแล้วขวามันแยกเป็นสองเส้นย่อยอีกสามเส้นนี้ถ้ามันตีบมันตันบางเส้นเนี่ยปลายที่มันไปเลี้ยงมันจะตาย
อืม อืม
และส่วนใหญ่คนจะตายจากโรคนี้เฉียบพลันเพราะอยู่ดีๆมันก็ค่อยๆตันสะสมขึ้นมาไม่มีอาการวันดีคืนดีเหมือนฟางเส้นสุดท้ายมันมีเกล็ดเลือดหรือแคลเซียมมาเกาะปุ๊บ
ค่ะ อืม
มันก็ไปไม่ได้ที่เหลือก็เกาะเกาะเกาะเลยตันเลย
โอ้
ส่วนปลายก็หยุดทำงาน
ค่ะ อันตรายนะคะคุณหมอ
อันนี้คือเฉียบพลันถึงตายคือว่าใจตีบตัน
อืม ค่ะ
ทีนี้ทั้งสามอันเนี่ยมันก็มีอาการมาปนๆกัน
คุณหมอมันมีสัญญาณเตือนไหมคะ?
อ่าเตือนยานเตือนอะไรก็คือแน่นหน้าอก
อืม อา
แน่นหน้าอกเจ็บตื้อๆเหมือนกับเอากระสอบข้าวทักถุงข้าวข้าวทักถุงข้าวสารทักถุงสักห้ากิโลวางทับอยู่
อืม ค่ะ
มันแน่นมาก
แน่นหน้าอก
แน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
ค่ะ
แล้วแน่นแล้วปวดร้าวไปที่ไหล่ซ้าย
อ๋อ หัวใจ
เออแล้วก็บางคนก็ปวดร้าวไปที่กรามบางคนก็ปวดร้าวไปที่หน้าแต่ว่าบางคนไม่ปวดร้าวหรอกอยู่ดีๆก็แน่น
อืม
แน่นนานนะสามถึงห้านาทีเลยเหงื่อจะออกเหงื่อออกพักๆเลยแล้วพวกนี้อาการเจ็บอย่างนี้มันจะเป็นมากขึ้นเวลาออกแรง
ค่ะ ยังไงคะคุณหมอ
ถ้าเดินขึ้นบันไดแต่ถ้านอนนิ่งๆแล้วเจ็บไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นโรคกระเพาะโรคหลอดลมหลอดอาหารหลอดอาหารอะไร
อ๋อ เหมือนมันทำงานหนัก อ๋อ ค่ะ อันนี้ก็ต้องสังเกตให้แตกต่างด้วย
อ่า แล้วการเจ็บมันเจ็บตื้อๆไม่ใช่เจ็บจี๊ดๆแป๊บๆนี่ไม่ใช่
อา
เออมันเจ็บตื้อๆเหมือนเซลล์มันขาดออกซิเจนมันก็นั่นเหมือนเหมือนอะไรทับอ่ะ
ค่ะ
อันนี้อันอันนี้อาการเตือนที่หนึ่งการเตือนที่สองหายใจลำบาก
พอมันแน่นแล้วมันก็จะหายใจลำบากตามมาเหรอคะคุณหมอ?
อ่าหายใจ
โอ้โฮ
หายใจเงี้ยหายใจแรงต้องสูดแรงเข้าไปเงี้ยไม่ได้เหนื่อยมากหายใจโดยเฉพาะคืนลุกขึ้นมานอนนอนอยู่ดีๆก็ต้องลุกขึ้นมานั่งหายใจ
เหนื่อยนะคุณหมอเนาะเออ โอ้โฮ
อันนี้แสดงว่าตอนนอนหัวใจมันโตมันก็นอนราบเลือดมันก็ไม่ลงไปที่ขามันก็กลับมาที่หัวใจหมด
อืม
ต้องลุกขึ้นมานั่งให้เลือดมันลงไปข้างล่างมันจะให้หัวใจทำงานเบาลง
ค่ะ อืม
อันนี้หายใจลำบากต้องลุกขึ้นมานั่งน้ำท่วมปอด
โอ
หัวใจบว้มโตอันนี้สัญญาณที่สองนะอันที่สามคือเหนื่อยง่ายถ้าเราเดินขึ้นบันไดห้าสิบขั้นโดยไม่ต้องหยุดแสดงว่าเราไม่เป็นโรคสามโรคนี้นะ
ค่ะ อ๋อ เหรอคะ?
อ่าอันนี้สัญญาณเตือนก็คือขึ้นบันไดไปยี่สิบขั้นเนี่ยหอบละ
อา
แสดงว่าเส้นเลือดหัวใจมันตีบหรือหัวใจมันโต
คือเดินไม่ไหวอะเนาะคุณหมอ
อ่ามันไม่ไหวมันทำงานไม่ไหว
ค่ะ
เวลาเดินออกกำลังกายขึ้นสะพานลอยข้ามถนนน่ะ
<chuckles> บางคนต้องหยุดพักก่อนนะคุณหม้อเนาะ
โอ มันคือมันขึ้นไม่ได้เลยคนแก่เนี่ย
ค่ะ
ผมเมื่อก่อนนี้ต้องขึ้นไปครึ่งหนึ่งต้องหยุดอันนี้แสดงไม่ดีแล้วแต่ตอนนี้ขึ้นได้ถึง
อืม
ตลอดแต่ช้าๆหน่อยนะ
ค่ะ อา นี่สามสามข้อ
เพราะว่ามันเกินห้าสิบขั้นเนี่ยบันไดสะพานข้ามถนนนะนะ
ค่ะ คุณหมอ
อ่าข้อสามนะใช่ไหมข้อสี่
ค่ะ
ใจมันสั่น
ใจสั่น
อันนี้เกิดจากหัวใจเต้นผิดจังหวะถ้าผิดจังหวะมันจะสั่นวิวหายไปเนี่ยแสดงว่ามันหยุดเต้นไปจังหวะหนึ่ง
รู้สึก อ
หรือไม่ก็เพียว
ืม
ใจสั่นมันอยู่ดีๆเหมือนใจมันเต้นแรงเร่งเร็วเต้นแล้วพอจับชีพจรมันเต้นปุ๊บตุ๊บตับปุ๊บตุ๊บตับอย่างเงี้ยอันนี้
ค่ะ
มันก็จะเป็นลม
อืม
เพราะว่ามันเต้นไม่เป็นจังหวะมันก็แรงบีบชั้นล่างเลือดมันเข้ามา หัวใจห้องล่างไม่พอมันบีบไปไม่ถึงสมองอะเลือดไม่พอ
ค่ะ
ถ้าหัวใจเต้นผิดจังหวะเมื่อไหร่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ
คือคนที่มีอาการใจสั่นต้องระวังเรื่องของอาการเป็นลม อย่างงี้ใช่ไหมคุณหมอ
อ่าเพราะว่าเลือดเลือดเลือดมันถูกบีบไปเลี้ยงสมองไม่ทัน
อืม อาการวูบต่างๆ
ไม่พอ มันจะวูบ
อา
ไอ้ที่บ้านหมุน
อา
วูบเนี่ยบางทีไม่ใช่หูไม่ใช่
ไม่ใช่น้ำในหูใช่ไหม
สมองแล้ว มันเป็นที่หัวใจ
ค่ะ
ต้องตรวจหัวใจดีๆเพราะ ถ้าเลือดฉีดไม่แรงไปเลี้ยงถึงสมองมันวูบเลย
อืม
ออกซิเจนไม่พอวูบหลับ
คือการทำงานร่วมกันของหัวใจกับสมองด้วย
อ๋อต้องคู่กันเลย
ค่ะ
แล้วข้อสุดท้ายคือขาบวม
ขาบวม
เอามือกดที่หน้าแข้งเนี่ยบุ๋มด้วยนะ
<chuckles> เกิดจากอะไรคะคุณหมอขาบวม
เกิดจาก เลือดหัวใจทำงานไม่เต็มที่
อา
เลือดมันก็คั่งกลับไปที่ขาที่เท้า
อ๋อ มันไม่ได้กลับมาเหรอคะ?
พอข้างมันก็ไม่ขึ้นมาน้ำมันก็อยู่ที่ขาตลอด
ก็เลยทำให้บวมอืม
มันก็บวม บวมกดแล้วบุ๋มเลยนะอันนี้ไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
ก็น้ำมันคั่งในปอดแล้วเหนื่อยง่ายเนี่ยเป็นสัญญาณนี้ง่ายแต่เรื่องขาบวมนี่อาจจะเกิดขึ้นจากการกินยาความดันบางอย่าง
อืม อา
พวกแอม แอมโรดิปีนเนี่ย มันจะทำให้บวมได้มันคั่งน้ำ
ค่ะ ก็คือต้องต้องเช็กตัวเองด้วย
ก็เช็คแล้วก็ต้องถามแพทย์ด้วยนะว่าทั้งหมดนี้อาการเหล่านี้เตือนเราต้องไปพบแพทย์
อืม ค่ะคุณหมอ
แล้วก็คือเราก็ต้องทำตัวเองให้ถูกต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่เนี่ยอย่างเงี้ยอาหารพวกเนี้ย
ค่ะ เนี่ย พืชผักนะคะ
โรคป้องกันโรคหัวใจเลยนะเนี่ยเนี่ยผักห้าห้าสีเนี่ยน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะน้ำ
ค่ะคุณหมอ
อันนั้นเป็น อันนี้น้ำ apple cider นะแล้วนม
ค่ะ
พวกนม
นมถั่วเหลือง
เอ่อถั่วเหลืองนะเนี่ยน้ำมันมะกอกเนี่ยพวกนี้คืออาหารของดีๆเรากินเข้าไปจะได้ช่วยป้องกัน
ค่ะธัญพืช อืม ค่ะ
โรคหัวใจ สัญญาณเตือนหัวใจนี่ไม่เข้าใครออกใครนะ
อืม
ถ้าเป็นโดยเฉพาะเรื่อง แน่นหน้าอกต้องรีบไปตรวจไม่งั้นถึงตายได้
ค่ะที่คุณหมอเล่ามาคือไม่ใช่เฉพาะว่าเราจะรอให้ตัวเองสูงวัย
ครับ
หรือว่าเป็น อ่า คนอายุมากถึงจะมีโรคแบบนี้ได้
ครับใช่ ใช่
เกิดจากพฤติกรรมทั้งนั้นเลย ซึ่งวันนี้คุณหมอพรเทพก็ได้เล่าให้ฟังแล้ว
ใช่ครับ
คุณผู้ชมเช็กสัญญาณตัวเอง แล้วก็อย่าลืมเอาเรื่องราวดี ๆ อย่างงี้ไปบอกเล่าคนที่เรารัก คนรอบข้างเราจะได้สู้โรคสุขภาพแข็งแรงไปด้วยกัน วันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมาก ๆ นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้ เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่เดอะมอลล์ลอสันวิลล่านะครับ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดด บางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง
มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม เรามีบริการตรวจสุขภาพประจำปีนอกสถานที่ จะกี่ปีบริการจากใจไม่เคยเปลี่ยน มิตรไมตรีคลินิกเวชกรรม
ช่วงคุยกับหมอ
เรื่องสุขภาพวันนี้มาชวนคุณผู้ชมคุยเกี่ยวกับเรื่องของการไอค่ะ แต่เป็นไอเรื้อรังนะคะ มาดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง ร่วมพูดคุยกับคุณหมอธีรวีวีรวรรณผู้อำนวยการกองสร้างเสริมสุขภาพสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครคุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณหมอการไอทั่วไปเราก็คงต้องมาเจาะลึกแล้วคุณหมอว่ามันไออะไรไอยังไงมันถึงเรียกว่าไอเรื้อรัง
ครับ
สาเหตุเกิดจากอะไรบ้างคะคุณหมอ
ก็คงต้องแยกก่อนครับว่า คือเดี๋ยวคนก็จะเข้าใจว่าถ้าต้องรอให้ไอเรื้อรังถึงต้องรักษาหรือเปล่า
<chuckles>
จริงๆไม่จำเป็นนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ที่จะเน้นก็คือปกติคนเราไอเนี่ยต้องมีสาเหตุถูกไหม
อืม อ่าใช่ค่ะคุณหมอ
เออมันก็คงต้องมีอะไรอยู่ที่แถวบริเวณของปอด
อา
แถวหลอดลมใหญ่ๆ
ค่ะ
นะครับ ถึงจะไอออกมาได้เนาะ
บางทีเรากินอะไรเข้าไปมันติดคอหรือสำลักเราก็มีอาการไอร่วมด้วย
ก็ไอ คือมันคือกระบวนการของร่างกายที่จะต่อต้านสิ่งแปลกปลอมนะครับ
อืม
นะถ้าสมมุติอาหารหล่นลงไปแล้วมันลงผิดช่องไปลงหลอดลมเนี่ย ถ้าไม่ไอขึ้นมาก็เกิดอะไรครับ
ค่ะ
สำลักลงไปลงปอด
สำลัก อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะปกติเนี่ย ถ้าเรารู้นะมันจะมีหลอดลมกับหลอดอาหาร
<chuckles>
บางทีเราขณะกินแล้วเราคุยไปด้วย
อา
บางทีมันก็ไปลงหลอดลมเลย
<chuckles> เมาท์ ค่ะ
มันไม่ได้ลงหลอดอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นก็สำลัก
อืม
เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาของเราต้องไอออกให้ได้นะครับ
ค่ะ
นะ แต่การที่ไอแบบนี้คือข้อดี
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยเรา เอ่อ อาจจะมีการอักเสบติดเชื้อของ เอ่อ ติดเชื้อไวรัสนะในเด็ก หรือผู้ใหญ่ก็เป็นโควิด
ค่ะ
หรือเป็นปอดอักเสบ ปอดบวมเนี่ย พวกนี้ก็จะมีการไอเพื่อเอาเสมหะออก
อืม อ๋อร่างกายก็คือเขาเขาทำปฏิกิริยาของเขาเองเหมือนกันถูกต้องไหมคะคุณหมอ
นะครับ ขับออก ใช่ครับ แต่คำว่าไอเรื้อรังหมายความว่าจริงๆแล้วมันไม่ควรจะเกินสองเดือน
อาถ้ามีอาการไอ
คือไอสักสองสามวันอาทิตย์หนึ่งนี่ก็เก่งแล้ว
อาทิตย์หนึ่งก็ดูมากนะคุณหมอทั่วๆไป
ใช่ครับ แล้วก็สองอาทิตย์เมื่อไหร่เนี่ยเข้าข่ายต้องไปตรวจเอ็กซเรย์ปอดละ
อา อ
ใครืไอทุกวันเป็นเวลาสองสัปดาห์จำเลยนะครับ
ม
เลขสองวันนี้เลขสอง
เลขสองนะคะคุณหมอ
นะ สองสัปดาห์ต้องไป ต้องไปควรจะไปเอ็กซเรย์ปอดดูได้แล้วนะครับ
อืม
แต่ถ้าสองเดือนแล้วเนี่ยไม่หายสักทีเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องคิดหนักๆแล้วมันจะอะไรกันแน่นะซึ่งวันนี้ก็เลยมาเล่าสาเหตุให้ฟังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เช่นคนที่เป็นความดันโลหิตสูงเกินหนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศละ
สูงมาก
แล้วยาที่กินส่วนใหญ่จะเป็นยาที่มีโอกาสทำให้ไอได้ด้วย
อ๋อ ก็คือตัวยาที่มีส่วนผสมหรืออะไร
ลดความดันเป็นยาลดความดันเนี่ยแหละครับแต่มันมีผลข้างเคียงคือทำให้
เหรอคะ อ้าวเหรอคะ อ๋อ
ไอได้ไอแห้งๆอ่าอันนี้คือเรียกไอแห้งๆนะครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ อันนี้คือจากโรคประจำตัว
ใช่จากยาที่กิน
จากยาที่กินนะคะ
อ่าอันที่สองที่เจอบ่อยนะครับก็คือเป็นเป็นภูมิแพ้
อา ภูมิแพ้ต่าง
คนเป็นภูมิแพ้เวลาน้ำมูกเนี่ยถ้าจมูกเขาคัดเนี่ยน้ำมูกจะไหลลงไปทางไหนครับ
ๆ <chuckles> ทางไหนคะคุณหมอ
ไหลลงไปข้างหลัง
ไหลลงไปที่ข้างล่างใช่ไหม
อ่าไหลลงไปด้านหลังเอ่อหลังคอหอย
หลอด หลอดลม อ๋อ หลังคอหอย
แล้วมันก็ลงมาที่คอ
อ๋อ มันเป็นเชื่อมกันใช่ไหมล่ะคะคุณหมอ
นะครับ จากจมูกมันออกมาข้างนอกไม่ได้เพราะว่ามันตันนะเหมือนจมูกตันนะครับมันก็ไหลกลับมันก็ย้อนกลับมาแล้วมันก็ลงมาที่คอ
อา ย้อนกลับ อ๋อ ค่ะ
มันก็จะเหมือนระคายคอตลอดเหมือนมีอะไรไหลลงคอตลอดก็จะไอ
อ
พวกืนี้จะไอเป็นเดือนๆเลยนะครับถ้าเรารักษาภูมิแพ้ไม่ดี
ม ค่ะ อืม
นะครับหรือเป็นคนเป็นไซนัสรู้จักไซนัสใช่ไหมครับ
อาไซนัสค่ะ
ไซนัสอักเสบก็จมูกตันมันก็ไหลลงไปที่คอครับอีกอันหนึ่งก็คือจากข้างล่างขึ้นข้างบน
อืมท้นลงมา อ้าว
กระเพาะเนี่ยแหละครับกรดไหลย้อน
ก็ ก็เกี่ยวด้วยเหรอคะคุณหมอ <chuckles>
ใช่ครับอันนี้ถึงอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วการที่บอกว่าไอเรื้อรังขึ้นมาเนี่ยต้องมองหาสัก
อืม
สามสี่ อย่างเนี่ยแหละครับยังไงก็เจอนะครับบางคนกินข้าวเสร็จลงนอนละ
ค่ะ อืม อา
เหนื่อยลงนอนพักผ่อนอาหารที่กินเข้าไปแทนที่มันจะไหลลงลำไส้มันก็ย้อนขึ้นมาตรงนี้มันก็ไปกระตุ้นระคายเคืองให้อยากไอ
ค่ะ อ
ก็จะไอแล้วทีนี้ก็แล้วคนเป็นกรดไหลย้อนแล้วไม่ได้รักษาก็จะไอเรื่อยๆเขาก็จะเหมือนกับเอ๊ะทำไมเขาไอตลอดเลยกินข้าวเสร็จก็ไอกินข้าวเสร็จก็ไอนะครับอ่าอีกอันสุดท้ายก็คือจะมีเรื่องของหอบหืด
ืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อหอบหืด
อันนี้เป็นโรคของปอด
ก็คือมันเกี่ยวกับปอดโดยตรง ใช่ไหมคะคุณหมอก็คือเป็น
ใช่ครับ
สามารถเป็นได้ตั้งแต่เกิดไหม หรือว่าเป็นหลังจากที่เรา
เด็กสักห้าขวบอะครับก็จะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าทำไมเดี๋ยวนี้ฝนตกหน่อยนึง
อืม ค่ะ
หรือเป็นติดเชื้อไวรัสหน่อยนึงก็จะเริ่มมีการหายใจแล้ววีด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 ไม่รู้เคยได้ยินไหมครับ
อ๋อเสียงวี้ดค่ะ
มันจะเป็นเสียงอย่างเงี้ยเวลาเราหายใจออกหรือหายใจเข้าก็บางทีอีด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 อ่าแล้วก็เด็กก็จะเริ่มหายใจเร็วและแรงนะครับเพราะว่าออกซิเจนมันเข้าไม่พอเด็กก็จะทำอย่างนี้เลยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อย่างเงี้ยถ้าเห็นแบบนี้นะครับต้องรีบเลยนะครับรีบเข้าชาร์จเลยอย่าปล่อยให้เด็กเขียวนะครับ
อืม อืม ค่ะ
อ่าเคยเจอมาแล้วนะครับอย่างเงี้ยเด็กหายใจเงี้ย
โอ้
วีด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 อยู่สักพักหนึ่งก็เขียวละปากเขียวมือเขียวแล้วน็อกเลยนะครับ
ค่ะ อืม เหรอคะคุณหมอ
งั้นต้องรีบเข้าไปแล้วก็รีบปฐมพยาบาลรีบอันนี้ถือว่าเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ
ค่ะ
นะเพราะจะต้องรีบให้ออกซิเจนให้พอต้องลดบวมของหลอดลมให้ได้
เขาจะมียาเฉพาะ
ต้องใช้ยาฉีดก่อนเลยครับนะพวกนี้คือเป็นเรื่องเร่งด่วนหรือบางคนก็มียาพ่น
อืม ค่ะ อา
เด็กบางคนเนี่ยเป็นหอบหืดแต่เขาก็พกยาพ่นไป
ค่ะ
แต่มันอยู่ในกระเป๋า
เออ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างงั้นเวลาพกไปไหนมาไหน
อ่า แล้วก็ฝากคุณครูไว้แล้วไปวิ่งออกกำลังกายเล่นพละ
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเด็กก็เริ่มหยุดแล้วก็เริ่มหอบถ้าเพื่อนเห็นหรือครูเห็นต้องรีบเลยนะครับไปเอายาที่เขาเตรียมไว้ให้เขารีบพ่น
อืม อื
พ่นใส่ปากนะพ่นกับปากแล้วยามันก็จะรีบเข้าไปเข้าไปสู่ตรงบริเวณหลอดลม
ม ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะลดบวมของหลอดลม
โอ้โฮ ฟังดูก็น่ากลัว แล้วก็รู้สึกว่าอันตรายนะคะคุณหมอ
เสียชีวิตได้ครับอันนี้
ก็คือถ้าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองรู้ว่ามีโรคประจำตัวเรื่องของ เราก็ต้องดูแลเขาอย่างใกล้ชิด แล้วก็
ใช่ครับ
แนะนำว่า อ่า น้อง น้อง ๆ หนู ๆ หรือว่าลูก ๆ ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร นี่สำคัญมาก
ครับ
รวมถึงคนรอบข้างด้วยนะคะคุณหมอ
ใช่ต้องรู้ครับ
ค่ะ คุณหมอพูดมาทั้งหมดนี้รู้สึกว่าอาการสาเหตุส่วนใหญ่ ก็คือเขาจะมีอาการไอแห้ง
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าระยะเวลาอย่างที่คุณหมอบอก ก็คือแสดงว่าถ้าเรารู้สาเหตุแล้ว เราก็ต้องไปปรับพฤติกรรม
อ่าแก้แก้ตามสาเหตุเลย
อ๋อค่ะ
เป็นกรดไหลย้อนก็ต้องไปดูซิต้องไปลดของมันต้องอย่ากินอาหารมื้อหนักๆแล้วกินเสร็จห้ามเอนตัวลงนอน
<chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
รอให้อาหารย่อยให้เสร็จสักสองชั่วโมงก่อนแล้วค่อยล้มตัวลงนอน
อืม ค่ะ
เป็นไซนัสก็ต้องไปพบคุณหมอรักษากินยาพ่นยาพ
อ่า
นจมูกหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้อย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็คนที่เป็นความดันถ้าไอกินยาความดันความดันลดแต่ไอ
ค่ะ ไอมากขึ้น <chuckles>
มันก็คุณภาพชีวิตไม่ไหวอีกอะ
ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนยาคุณหมอเขาก็จะอ่ะโอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นชนิดอื่นก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ งั้นแสดงว่าเวลาคนไข้มีอาการไอ เวลาเดินมาหาคุณหมอ โอ้โฮ ดิฉันไอทุกวันเลยคุณหมอไอ
ใช่ก็ต้องถามเนี่ยแหละ
คุณหมอก็ต้องเช็กอาการแบบนี้เลย
เนี่ยเนี่ยสี่ห้าข้อนี้วันนี้บอกบอก แบไตละ
<chuckles> อา
นะดูเองได้เลย
ค่ะ
นะสามารถดูกันเองได้เลยถ้าไอเป็นเดือนๆแล้วอ่ะลองดูซิใช่ไหมกรดไหลย้อนไหมภูมิแพ้ไซนัสหรือเปล่าหอบหืดหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับหรือเป็นกินยาความดันบางตัวแล้วมีทำให้ไอหรือเปล่าเงี้ยคือเราสำรวจตัวเองก่อนแล้วจะได้ไปบอกคุณหมอครับ
ค่ะ แล้วที่คุณหมอบอกมานี่จำเป็นต้องจิบยาแก้ไอไหม บางคนบอกว่า โอ๊ย ฉันจิบเป็นว่าเล่นเลย ไอทุกวันฉันก็จิบทุกวัน
ส่วนใหญ่ถ้ามันเกิดจากสี่โรคหรือสี่อาการ
<chuckles> <laughs>
สี่สาเหตุนี้จิบไปก็ไม่หายครับ
ไม่หายใช่ไหมคะคุณหมออืม
ไม่ได้แก้ที่สาเหตุครับ
อาจจะแค่ชุ่มคอ หรือว่าบางทีติดยาแก้ไอก็มีเหมือนกัน
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะคุณหมอ เพราะว่ายาบางตัวที่อยู่ในส่วนผสมนะคะ
ครับ
คุณหมอ คุณผู้ชมได้ฟังแบบนี้แล้วก็คงเข้าใจมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญได้เช็กตัวเองมากขึ้นจากที่คุณหมอบอกไป คุณหมอมีอะไรฝากทิ้งท้ายในช่วงนี้ไหมคะ
ครับก็อาการไอนะครับก็เป็นเรื่องที่ปกตินะเราไม่ต้องไปกังวลเกินเหตุไม่ใช่ไอครั้งเดียวก็กลัวละคงไม่ใช่นะบางคนไอครั้งเดียวกลัวเป็นโควิดก็มี
อาค่ะ
นะการไอเป็นปฏิกิริยาของร่างกายธรรมดาครับแต่ถ้ามันไอเรื้อรังสองสัปดาห์ควรจะไปเอ็กซเรย์ปอดถ้าสองเดือนหรือเป็นเดือนแล้วควรจะต้องไปพบคุณหมอแล้วครับอาจจะต้องไปหาสาเหตุอื่นที่ รักษาได้นะครับ เราก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็คือการไอบางทีอยู่ในห้องทำงานอยู่ในห้องประชุมแม้กระทั่งไปเรียน การไอขึ้นมาครั้งครั้งหนึ่งมันก็ทำให้คนรอบข้างมอง
ครับ
แต่ถ้ายังไอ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 อยู่ทั้งวัน
ใช่ใช่
มันก็จะรบกวนการใช้ชีวิตด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ครับใช่ครับ ครับ ยินดีครับ
และทั้งหมดนี้คือรายการคนไกลโรคในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์หน้ามีเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอะไรมาฝากห้ามพลาดนะคะ วันนี้มี่และคุณหมอพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มิสทีนเลดี้แคร์ดูแลจุดซ่อนเร้นอย่างอ่อนโยน หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าเครื่องสำอางใกล้บ้านและช่องทางออนไลน์
สนับสนุนโดย Health Plus Global Laboratory บริการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก โดยการเก็บตัวอย่างด้วยตนเอง
บุกตราคอนยากี้ เส้นดีๆได้สุขภาพ หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
ขวดนี้เป็นตัวเอง love เลย บูดดี้ซีล็อกขวดเขียว วิตามินซีสูง สองร้อยเปอร์เซ็นต์.